สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเจมส์จากช่อง ทู เจ บี นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับ CALETVWLCH Option Set นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมว่าชื่ออ่านค่อนข้างยากนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น part ของ Metal Build นะครับ จะเป็น P-Bandai ก็จะเห็นว่ามีกล่องน้ำตาลมาให้นะครับผมเรามาดูตัวกล่องคร่าวๆกันก่อนนะครับ นี่ ก็จะมี พรีเซนเตอร์ของเราเป็น strike นะครับ อันนี้เป็นตัวดาบ ด้านข้างนี้จะเป็นแพ็ค number ศูนย์หนึ่งเลยนะครับ เป็นแพ็คแรก ของ strike นี่แล้วก็จะมีในแบบคู่อีกอันหนึ่งเป็น Red Flame ประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาพบกับตัวดาบนะครับ ตรงนี้จะมีดาบหนึ่งอัน แล้วก็มีคู่มือที่แบบเอ่อพับมา เพราะว่า เขาใช้ไซส์เดียวกับกล่องใหญ่ Metal Build นะครับ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ เขาเลยพับมาอย่างนี้ ผมเลยแบบ ทำไมไม่ทำเล่มเล็กๆมา เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อนดีกว่าครับผม นี่นะครับ เปิดมาเหมือนจะเหมือนจะไม่มีหน้ารวมอุปกรณ์ใช่ไหมโอเค เปิดมาเป็นจะเป็นหน้าดาบก่อน อ๋อจะเป็นเพราะเป็น เรียกว่าเป็น part แบบชุดแรกๆนะคู่มือเลยแบบอาจจะไม่เหมือนกับ ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีการขยับ ดาบแบบต่างๆนะครับ การรวมดาบเนี่ยแต่อันเนี้ยคือต้องซื้อสองอันนะครับ อันเดียวไม่ได้ แล้วก็การ เอามาติดเล่นกับ strike นะครับ ผม ก็มี การเล่นกับแพ็คไฟยูนิตนะครับของ Red Flame นี่แล้วก็มีการติดแบบอลังการงานสร้าง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูตัวอุปกรณ์กันเลยสำหรับอุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเลยก็นี่ครับตัวหลักของเราจะเป็น ตัวดาบนะครับ ให้ดู detail ใกล้ๆกันก่อน ประมาณนี้ สามารถขยับกลางได้หุบได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีด้านหลัง จะงออย่างนี้ได้ แล้วก็ตัว สองข้างนี้จะถอดออกมาได้ ต่อไปจะเป็น อันนี้จะเป็นตัวด้ามจับนะครับสำหรับเอาไว้ทำ ดาบคู่นะครับสองข้าง อันนี้จะเป็นตัวติด part ไหล่นะครับของ strike เดี๋ยวผมให้ดูคู่มือประกอบนี่นะครับ จะเอาไว้ติดเหมือนกับตัว พวก sword launcher นะครับเปิดไหล่ออกมาแล้วก็ใส่นี้เข้าไป เพื่อเอาไว้ใส่ตัวแพ็คดาบนี้ อันนี้จะเป็นตัวจ่อจุดกับ ตัวแพ็คของหุ่นนะครับ นี่จะเป็น จะเป็นตัวนี้ เอาไว้ต่อกระดาบแล้วก็เข้ากับแพ็คหลังหุ่น ตัวนี้จะเป็นแพ็คเล็กนะครับไว้ต่อข้างหลังหุ่นเลยต่อตัวหุ่นไปติดดาบอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นพวก ตัวกันอันนี้จะเป็นกัน ข้อมือตกเวลาใส่ดาบแล้วดาบมันหนัก นี่จะเป็นนวัตกรรมของบันไดนะครับ เนี่ยถ้าเราเอาถอดมือออกแล้วเราใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะทำให้ ตัวหุ่นเนี่ยมันแบบถือดาบได้แบบว่า มือไม่ตกอย่างเงี้ยมันจะถือตั้งอยู่ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้จะเป็น กันเอาไว้ข้างหลังนะครับ นี่มันจะอยู่ตรง อ่าตรงนี้ตรงนี้นี่ อันนี้มันจะกันหลังตก ทำให้แบบเหมือนหุ่นแบบไม่หลังค่อมนะ แล้วก็จะมีอันนี้เอาไว้ต่อกับ ตัวแพ็คของไฟยูนิต ด้านบน แล้วก็อันนี้เอาไว้ต่อกับ โล่นะครับต่อหลังมือ แล้วก็ เสียบกับโล่ อันนี้ก็ ที่วางดาบวางปลายดาบ อ่าอย่างที่ได้เห็นไปนะครับจะเห็นว่าไอตัวเจ้าดาบเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนฟอร์มได้แบบหลากหลายมากๆมีลูกเล่นเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันมีฟอร์มแบบไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเดิมๆเนี่ย มันจะ ฟอร์มแรกนะครับจะเป็นดาบ อย่างนี้ดาบสองคมดาบใหญ่ อย่างที่สองนะครับ จะดึงตรงนี้ออก นี่เราเอาด้ามลงอ่าอันนี้จะเป็นฟอร์มที่สองนะครับเป็นฟอร์มปืน ต่อไป เจ้าตัว เนี่ยเสี้ยวเล็กที่ถอดออกมาเนี่ยก็ยังกางตรงนี้ได้อีก อ่าแล้วก็ไปให้หุ่นถือตรงนี้นะครับ จะเป็นฟอร์มที่สามนะครับจะเป็นดาบเล็ก นี่ก็เหมือนกันนะครับสองข้าง อ๋อมีแตกต่างนิดนึงนะครับผมลืมบอกไปว่าดาบสองอันเนี้ยไม่เท่ากันนะครับเทียบชัดๆจะมีข้างหนึ่งใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่งเล็กน้อยนะครับแต่ว่า ทั้งสองข้างเนี่ยแทบจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปฟอร์ม ที่สี่นะครับ สำหรับฟอร์มที่สี่ จะนำดาบสองข้าง มาใส่อย่างนี้ ประมาณนี้กดลงไป จากนั้นเนี่ยจะให้ ด้านหนึ่งเนี่ยใช้หุ่นมาถือด้านหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบมีดคู่สองคมอย่างนี้ ไปฟอร์มที่ห้านะครับ ฟอร์มที่ห้าจะใช้ พับเก็บตรงนี้แล้วก็ จะเป็น ด้านยาว นี้ จากนั้นใช้ตัวดาบที่ยาวกว่าเสียบลงไป แล้วก็ใช้ดาบ ที่สั้นกว่า เสียบไปด้านบน ผมน่าจะติดผิดด้าน ด้านนี้ อ่านี่ก็เป็นฟอร์มที่ห้านะครับ จะเป็นดาบยาว ยังไม่หมดครับ ยังมีอีก แต่ผมขอ เบิกอุปกรณ์นะครับ แน่นอนว่าอันนี้ต้องเล่นคู่กัน ผมก็เลยซื้อมา สองเล่มนั่นเอง เดี๋ยวผมทำให้มันเหมือนกันก่อน เสียบตรงนี้ โอเค ตรงนี้จะมีล็อกอยู่นะครับเล็กๆ เวลาเราใส่ สังเกตตรงไอตัว เนี่ยตัวล็อกนี่ครับ ใส่ดันให้มัน ลงล็อกไปอย่างนี้ ตรงนี้ด้วย มันจะอยู่ทรง มันจะไม่ง่อย สำหรับฟอร์มที่ ที่หกหรือเปล่านะ ผมลืมแล้ว ฟอร์มที่หกจะเป็น ดาบคู่นะครับเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้ ก็ใส่เข้าไป เหมือนว่า ยังไงก็บังคับซื้อสองอันจริงๆอ่ะ คงไม่มีใครซื้ออันเดียวหรอกมั้งครับ ซื้อมาก็จะแบบเห็นคู่มือแล้วก็คงเซ็ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับฟอร์มที่หก นี่จะเป็นดาบยาวสองด้าม จะดูเหมือนหอกหรือจะยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกว่าไง ยาวมากๆเลย ซึ่งแบบถ้าสูงกว่าตัวหุ่นอีกนะ ผมว่า หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับฟอร์มแต่ละอย่าง ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการ ต่อกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ นี่ก็มีอุปกรณ์ตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ เอาไว้ต่อเข้ากับ ตัวหุ่นนะครับ เอาไว้ใส่เป็นแพ็คหลัง อ่าอันดับแรกก็คืองอตัวนี้ออกมาก่อน แล้วก็เสียบเข้าไปให้แกนอยู่ด้านบนนะครับ ไปเลย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ ต่อไปเป็นการต่อกับหุ่นนะครับ ก็จะใช้ตัว เจ้าแพ็คเล็กๆอันนี้นะครับ ขออนุญาตเบิกตัวในแบบ strike นั่นเอง ด้านหลังนะครับ ก็ติดเหมือนแพ็คทั่วไปเลย เสียบเข้าไป ครับแล้วก็ดันลงอ่าให้เข้าล็อก นั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีสองรูนะครับ ตรงนี้ก็เสียบไปได้เลย อันนี้ยาวเกินเดี๋ยวผมขออนุญาต ดึงออกมานะ อ่า นี่จะหมุนได้ แบบนี้เลยขึ้นลง ค่อนข้างจะอิสระนะครับ ข้อต่อดีมาก ได้เท่ๆมาอย่างข้างแบบนี้ ต่อไป จะเป็นอุปกรณ์การติด ตรงไหล่นะครับ ตัวนี้ นี่ เดี๋ยวผมติดข้างนี้แล้วกันติดข้างไหนก็ได้ จะได้แบบ อยู่คนละฝั่งกัน เปิดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ การเสียบ เข้าไป แต่ว่าตรงเหล็กเนี่ยปิดไม่ได้อย่างเงี้ยถูกแล้ว ก็ได้เป็น แพ็คไหล่อย่างอันหนึ่ง โดยที่เจ้าตัวนี้ก็จะมีรูสองด้านนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง สามารถติด ไอ้เจ้าตัวนี้ได้เหมือนกันเดี๋ยวผมติดให้ดู ติดนี้ก็ได้เลย เข้าไป ติดได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อย ติดตรงไหล่ก็ใส่เฉยๆ เป็นของประดับเขาก็ติดกับไอ้ตัวแพ็คนี้แทนนะครับ ส่วนใหญ่ แล้วก็ติด ไหล่นะครับอีกข้างหนึ่ง นี่ต้องหามุมดีๆนะครับตรงไหล่อ่า ได้เป็น ประมาณนี้เอาหลุดอีก นะได้เป็น ประมาณนี้ครับผม สำหรับไอตัวดาบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เพราะว่ามันเป็นดาบที่แบบว่า แทบจะมีทุกเกรดนะ ผมเห็นก็มี เอช จี อาร์ จี ไม่แน่ใจพวกแบบ แต่อาจจะมีแบบว่าเป็นของก๊อปอยู่นะครับ พวก อาร์ จี เอ็ม จี อะไรเงี้ย อ่า แล้วก็มี Metal Build ซึ่งแบบ เรียกได้ว่าแทบจะมีทุกขนาดทุกสไตล์นะครับ อ่า และแน่นอน Metal Build เนี่ยก็ยังมี อีกแบบหนึ่งนะครับที่ เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลย ซึ่งวันนี้แน่นอนผมจะมาให้ทุกคน ได้มาเทียบกันว่ามันต่างกันยังไง นั่นก็คือ เจ้า ดาบนี้นี่เองของ Red dragonic นะครับผม เห็นไหม นี่ ก็คือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือ strike เนี่ยจะเป็น พื้นฐานนะครับของเจ้าตัวดาบนี้ ส่วน Red dragonic ก็จะเอามาปรับแต่งเพิ่มนะครับ เรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงบ้างดีกว่า อย่างแรกเห็นชัดก็คือเจ้าตัว ดาบสองข้างเนี่ยต่างกันแหละ อันนี้ยังไม่นับเอฟเฟกต์แดงนะ เอฟเฟกต์แดงนี่มันคือต่างอยู่แล้วชัดเจนนะ มาดูอะไรที่คล้ายๆกันดีกว่า อันนี้ ได้คล้ายๆกันอ่าด้ามจับ นี่แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเจ้าตัวแพ็คตรงกลางนี่คือ เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยต่างกันแค่แบบ decal การถอดการ ประกอบก็คือจะเหมือนกันเลยนะครับ แยกออกมาอย่างนี้ได้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็แยกได้ นี่ แต่จะมีต่างกันก็คือ ตรงนี้นะครับ ของ Strike จะเป็นแบบนี้ ส่วนของ นี่ Red dragonic นี่เขาจะทำเป็นเหมือนแบบเป็นทรง ทรงขวานหรือทรงเคียวอย่างนี้มากกว่านะครับ ให้ถือถือแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นดาบแบบ นี้เลย นะอันนี้คือ ต่างกันชัดเจนข้อที่หนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ Red dragonic จะกางเป็นแบบ คล้ายๆเดิม ซึ่งมันจะต่างกับ ของ Strike อย่างชัดเจน นี่ ประมาณนี้ แล้วก็มีอีก ตัวก็คือจะเป็น นี่ อันนี้ก็ดู มี option เสริมชัดเจนเหมือนกัน อันนี้คือของ Strike นะครับ ส่วนนี้เป็น Red dragonic จะเห็นได้ว่าโครงพื้นฐานเนี่ย ใกล้เคียงกันครับ จะมีเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ decal ครับลวดลาย detail ต่างๆ จะต่างกันนิดหน่อย อ๋อตรงนี้ Dragonic มีรูเสียบด้วยครับ Strike ไม่มี อ่าแล้วก็ Dragonic จะมีตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมา เท่ๆชัดเจน รูต่อ โอเค เหมือนกันครับรูต่อ แต่ว่า Dragonic จะมีรูนี้เพิ่มมา ซึ่ง Dragonic ลูกเล่นเยอะกว่าครับ นะ ตัวเชื่อมดาบคู่นะครับ อันนี้แทบจะ เหมือนกันเป๊ะเลยนี่นะ อ่ะ อันนี้ของ Strike นะครับ อันนี้ของ Red dragonic เหมือนว่า นิดนึงอ่ะสี มองเห็นไหมสี decal ของ Strike เนี่ยมันจะเข้มๆหน่อย อันนี้มันจะสีแบบสดนิดนึง แต่โดยรวมก็เหมือนกับเป๊ะเลยครับอันนี้ ต่อไปเราจะมาดูกัน เทียบกันชัดๆนะครับว่าแต่ละฟอร์มเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ก็คือฟอร์มแรก เป็นฟอร์มดาบใหญ่ ประมาณนี้ ฟอร์มที่สองครับ ดาบสั้น แล้วก็ ข้างอีกข้างหนึ่งนะครับที่ยาวกว่า ฟอร์มที่สามนะครับ เป็นปืน แทบจะเหมือนกันเป๊ะเลย ฟอร์มที่สี่นะครับ ดาบเล็กแบบต่อคู่ แต่ของ Red dragonic ไม่มีนะครับ ฟอร์มนี้ ฟอร์มที่ห้านะครับตัวยาวๆฟอร์มที่หกครับ ไม่รู้จะใส่กล้องยังไงเลย ยากมาก กันให้ดูชัดๆยาวๆกันไปเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิว Calech Watch นะครับ Option Set ดาบตัวนี้นี่เอง สำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็น P Bandai นะครับเป็นแพ็ค P Bandai ที่ราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย เยนนะครับราคาญี่ปุ่นหรือราคาไทยก็ ตอนเปิดตัวน่าจะประมาณ สามพัน นะครับแต่ช่วงนี้ดู ราคาตกๆลงมาแล้วก็ประมาณ สองพัน นะครับบวกลบ อ่า สำหรับ ข้อดีข้อเสียของตัวแพ็คเนี้ยผมว่า ข้อดีก่อนละกัน รู้สึกว่ามันลูกเล่นมันค่อนข้างจะเยอะดีนะครับเนี่ยสามารถ แกะเปลี่ยนแบบเสียบได้หลายแบบนะครับแล้วก็ มีน้ำหนักเบา แล้วก็เล่นง่าย เล่นสนุกนะครับต่อได้กับ ทุกๆตัวเลยนะครับที่แบบเพราะว่ามันเป็นมือจับดาบแล้วก็ ตัว แพ็คต่อเนี่ย หลายๆตัวนี่ส่วนใหญ่จะต่อได้หมดนะครับ ส่วนข้อเสียนี้แน่นอนเรื่องแบบ ความแข็งแรงนะครับอันนี้เป็นแบบ พลาสติกแทบจะล้วนๆเลย พวกข้อต่อพวกอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นอย่างระมัดระมัดระวังนะครับบางจุดก็ อาจจะแน่นบ้างแบบต่อยากไปบ้างแต่เราก็จะแบบ ลงมือแบบลงแรงหนักกับมันไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน อาจจะหักได้ครับ แล้วก็ สำหรับราคานี่ผมว่าก็ อาจจะสูงไปนิดนึงเพราะว่าที่แน่ๆคือมันเล่นอันเดียวไม่ได้ถูกไหมอย่างน้อยคุณต้องซื้อสองอัน สองอันก็ตีไปละเท่าไหร่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน เนาะ แล้วถ้าใครอยากอยากเล่นแบบเยอะๆอีก อย่าง strike มันติดได้ห้าอันอย่างเงี้ยเออคุณก็คูณเข้าไปเลย เป็นแบบเป็นหมื่นนะครับสองสามหมื่นโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมจบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิว Option Set นะครับ Calech Watch นะครับของ METALBUILD ที่ติดกับ strike หรือว่าตัว Red Flame Red Dragon อย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวจากช่องเรานะครับผม ขอบคุณครับ